เอ่อ มีบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าเอ่ออยากให้สาวใต้สาวสตอนะคะพูดภาษาใต้บ้างในคลิปนะคะ เอ่อรักษาภาพขนบธรรมเนียมหรือว่าวัฒนธรรมของ ใต้นะคะ ก็จะมาทักทายกันเป็นภาษาใต้นิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวสตอทักทายกัน จากฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะคะ ทักทายกันด้วยบรรยากาศหน้าเตาผิงหน้าเตาไฟค่ะ วันนี้เนื่องจากว่าตื่นมาตอนเช้านะคะ อากาศ อุณหภูมิแค่สององศาค่ะ หนาวได้ใจจับใจเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ได้เตาไฟได้เตาผิงนะคะ จุดเองด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ผู้ชายไปทำงานข้างนอกค่ะ น่าจะกลับมาประมาณเย็นๆห้าโมงนะคะ วันนี้เปิดช่องกันด้วยภาษาใต้ค่ะ เนื่องจากว่ามีบางคอมเมนต์ คอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พูดภาษาใต้ ภาษาบ้านเราในคลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็น เป็นภาพลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองใต้นะคะ วันนี้สาวสตอก็เลยถือโอกาสเปิดช่องด้วยภาษาใต้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาแนะนำนะคะ เดี๋ยวสาวสตอจะเอาไปใช้ในคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาค่ะ มานั่งมาคุยกันนะคะ เนื่องจากอากาศหนาวไม่ได้ออกไปข้างนอก เอ่อ มีแค่เอ่อทำกับข้าวแล้วก็ออกไปนอก ออกไปที่สวนเพื่อเก็บผลไม้ เอ้ย พอเก็บผักบางส่วนที่ยังอยู่ใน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 สวนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูติดตามกันในคลิปของสาวสตอคลิปนี้ได้เลยค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ อะไรจีซีฮะ อะไร ไหนมาดูสิ กินอะไร กินอะไร อ้อหลายคนถามมานะคะว่าเจ้าเจซี่เพศผู้หรือเพศเมีย ต้องบอกว่าเพศเมียนะคะ เจ้าเจซี่เป็นสุนัขเพศเมียขี้อ้อนขี้อิจฉา อุ้ย อาบน้ำแล้ว โอ้โอ้โอเคเลยเคเลยโอเคเลยโอเคเลยเคเลยโอเคเลยอืม เคเลยเคเลยโอเคเคเลย โอเคเคเลยเคเลยเคเลยโอ้โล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  หนาวไหม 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 ก็ต้องบอกว่า อยู่นี่ก็มีเจ้าหมาเจซี่นี่แหละค่ะคอยอยู่เป็นเพื่อนเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เจอใครเลยนะคะอ่าตอนนี้เริ่มจะคุยกับหมารู้เรื่องแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ ด้วยความที่สาวสตอยังยังพูดภาษาฝรั่งเศสยังไม่ได้เยอะนะคะ ก็เลย ยังไม่สามารถสื่อสารกับเพื่อนบ้านได้มากนัก ได้แค่แบบทักทายหรือแค่ประโยคง่ายๆ หรือประโยคคุยง่ายๆค่ะแบบ basic basic อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุยยาวๆเป็นประโยคยาวๆแบบ ไม่ไม่เป็นประโยคที่ไม่ค่อยใช้บ่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังจะไม่ยังไม่ได้นะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ช่วงนี้ผู้ชายก็ จะช่วยสอนช่วยแนะนำหาหนังสือหาคลิปหา วิดีโอหรือหา การสอนการเรียนแบบ ภาษาฝรั่งเศสมาให้สาวสตอเพื่อเรียนรู้อยู่นะคะก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะทุกคน ตอนนี้สาวสตอได้มาอยู่ฝรั่งเศสได้ อืมตั้งแต่เมษา เจ็ดเดือนแล้วค่ะทุกคนเจ็ดเดือนเต็มๆแล้วนะคะอ่าก็ ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะอาจต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเนาะ ก็จะพยายามต่อไปค่ะเอาใจช่วยสาวสตอด้วยนะคะ กับการใช้ชีวิตที่นี่มันไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่าเท่ากับว่าสาวสตอต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องอาหารการกิน เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็สงสารคนในครอบครัวที่นี่เหมือนกันค่ะ เวลานัดเจอกันทีไรก็ทุกคนจะต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับการกินอาหารของสาวสตอเสมอๆเลยนะคะ ยิ่งแม่ย่าเนี่ยก็ยิ่งแบบกังวลมากเลยค่ะ เพราะว่ากลัวสาวสตอจะกินไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆสาวสตอก็กินได้นะ แต่แค่แบบไม่ได้กินเยอะแล้วก็ไม่ได้แบบ ชอบเหมือนอาหารไทยที่เรากินมาตั้งแต่เกิดแค่นั้นเองค่ะ ก็ ต้องพยายามปรับตัวกันไปค่ะ ส่วนภาษาก็ ใช้ภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาฝรั่งเศสบ้างก็ปนๆกันไปค่ะ อะไรที่พูดภาษาฝรั่งเศสได้แล้วก็จะพยายามพูดนะคะ จะได้แบบ ติดเนาะ แล้วก็จะได้แบบ ฝึกไปด้วยในตัวนะคะ ส่วนสำเนียงนี่แบบไม่ต้องถามถึงเลยค่ะว่าพูดสำเนียงเหมือนคนฝรั่งเศสไหม <laughs> ก็ยังไม่เหมือนกันนะคะ แค่แบบ ใช้คำพูดให้ถูกแล้วก็เอ่อส่วนสำเนียงอะไรเงี้ยก็ค่อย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 เป็นค่อยค่อยไปค่ะทุกคน เอ่อ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ แล้วเดี๋ยวมา ดูสาวสตอทำกับข้าวไว้รอผู้ชายนะคะ วันนี้ผู้ชายจะน่าจะกลับมาประมาณ สี่ห้าโมงค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน แล้วเจอกันในครัวเลยนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูโปรดของผู้ชายบ้านนี้อีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะใส่ปลาหมึกแช่แข็งที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อวันเสาร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาช่วยสาวสตอทำกันนะคะ เดี๋ยววันนี้สาวสตอจะลองทำแกงกะทิหมูกับฟักทองนะคะ เป็นฟักทองของที่นี่นะ ไม่รู้ว่าจะกินเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อันนี้เหลือจากที่สาวสตอผัดไข่ให้ผู้ชายลองกินนะคะ นางติดใจแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้จะลองทำแกงกะทิหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฟักทองได้แบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวมาหั่นหมูกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแกงกันนะ
นิดนึงนะคะ ก็ใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้สุกพร้อมๆกันนะ
นี่นะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ สีสวยมากเลยฟักทอง ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวสาวสตอจะแวะไปดูที่ในสวนหน่อยค่ะว่า ยังมีเหลืออะไรให้เก็บบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในสวนผักเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ ไม่ค่อยสวยแล้วนะ โอ้ แตกหมดเลยค่ะ หนาวแบบ ไม่ไหวแล้ว มันแตก โอ้ยทุกคนฝนตก นี่นะคะ บรรยากาศตอนบ่ายสองนะคะทุกคน อุ้ยมีฟักทองอยู่ ฟักทองนะคะ เอาไปทำซุปฟักทองค่ะ ผู้ชายชอบกินนะ ตอนนี้สาวสตอ อ่า ล้างผักเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ นี่เลย ได้เยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้ ผู้ชายกลับมาแล้วค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยว สาวสตอขอไปเตรียมกับข้าวให้ผู้ชายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกำลังจะออกไปเดินย่อยอาหารหน่อยค่ะ เพราะว่าอิ่มมาก กินไปเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะไปเดินที่ไหน แถวบ้านนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไกลเลย มาแล้วค่ะทุกคน เรามาเดินย่อยอาหารกันนะคะทุกคน และทำไมไม่เดินบนถนนล่ะคะ ผู้ชาย ได้เลยที่รัก ที่รัก <laughs> What you do? <laughs> Where you go? อันนี้ทางไปสวนนะคะ สวนเราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ this นะคะ นี่ ทางดีๆมีไม่เดินนะคะทุกคน ทางถนนก็มีไม่เดิน เดินพามาทางไหนก็ไม่รู้เนี่ย เจสซี่ what you do? นี่มาวันนี้มาเดินกับผู้ชายที่รัก
Oui.
สิ
Oui.
สิ <laughs> Crazy ให้ดูบรรยากาศนะคะทุกคน ตอนนี้ต้นไม้ไม่มีใบไม้เหลือแล้วนะ อะไรเจ้าเจซี่วิ่งไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้ผู้ชายไม่หล่อนะคะทุกคน ผู้ชายก็เลยไม่ออกกล้องนะคะ บอกว่าไม่อยากออกกล้องอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าสุดท้ายตอนท้ายแล้วจะออกกล้องหรือเปล่านะคะ มินุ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 เจ้าเหมียวนะคะ เจ้าเหมียวแอบย่องตามมานะคะทุกคน มินุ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  มิโนมิโน เจสซี่ go go to take มิโนมิโน <laughs> ผู้ชาย เอ๊ะ สุดท้ายก็ต้องออกกล้องจนได้นะคะทุกคน ลีลาเยอะมาก บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ประมาณที่รัก what time now what time four p m โอเค merci ตอนนี้สี่โมงสามสิบสี่นาทีนะคะทุกคน นี่ภูเขาหลังบ้านค่ะ อันนี้เป็นพื้นที่เนินเขาหลังสวนนะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะคะ ตอนนี้ อุ้ย ตอนนี้ ต้นไม้เปลี่ยนสีเกือบจะทั้งหมดแล้วนะคะ <laughs> มินูมินู
มิมิ
มิมินมิมิน ตามมานะคะ โดนทิ้งอยู่ที่บ้านคนเดียวนะ มานี่มา มิมิน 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 นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ หนาวมากค่ะทุกคน ตอนนี้ สามองศาค่ะ ตอนนี้เลยนะ นี่ดูชัดๆนะ มองเห็นหรือเปล่านะ โอเค นี่ค่ะ สามองศานะ กับ สี่โมงสามสิบห้า ตอนนี้ สี่สิบแล้วค่ะ สี่โมงสี่สิบนะ หนาวค่ะทุกคน แต่ไม่ได้เป็นปัญหานะกับเรื่องหนาว สาวสตอมีปัญหาอยู่อย่างเดียวค่ะทุกคน คือปากแตก ปากแห้งมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้จะใช้ลิปบาล์มยี่ห้ออะไรแล้วนะคะ เพราะว่าผู้ชายจะซื้อลิปบาล์มให้จนแบบไม่รู้จะซื้อแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนแล้วค่ะ เพราะว่าแตกทุกแบรนด์ค่ะทุกคน <laughs> แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ เออ What do you say? อ่า อันนี้ อ่า วันที่สามสิบนะคะ ไม่แน่อาจจะมีหิมะค่ะทุกคน รอดูกันนะคะ ถ้ามีหิมะนะ สาวสตอจะถ่ายหิมะแรกของฝรั่งเศส ในเมืองเซนฟลุกให้ดูนะคะโอ้ คลิปนี้นะคะ ฝากสตอพามาเดินเที่ยวนะคะ มาออกกำลังกายย่อยอาหารนะคะ ที่กินก็ไปเยอะมากเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ แล้ว แล้วก็ได้มาเดินดูบรรยากาศสวยๆค่ะ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ ตอนนี้มองเห็นกันหรือเปล่านะ นี่มีหมอกลงนะคะ นี่ นี่หมอกนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้จะเป็นภูเขานะ เห็นหรือเปล่าเนาะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสตอ ไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆค่ะ แค่อยากเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวสตอไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะทุกคน แค่นั่งพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ทำกับข้าว แล้วก็พามาเดินดูวิวนะคะ อ่า มินูมินู มินูมินู ข้าม นี่ มากันหมดบ้านเลยนะคะทุกคน ทั้งทั้งทั้งหมาทั้งแมวทั้งคนเลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวสตอ อ่า ขอลากันไปก่อนนะคะ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสาวสตอด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวสตอในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ด้วยบรรยากาศภูเขานะ นี่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่รัก บ๊ายบาย วี บ๊ายบายตอนนี้เกือบห้าโมงแล้วค่ะทุกคน ห้าโมงเย็นนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ช่วงนี้ อ่า จะมืดไวมากนะคะทุกคน เพราะว่าเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะช่วงกลางวันก็จะสั้นๆลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่